พรานคำและทองดีออกไปล่าสัตว์ในป่าใหญ่ และได้ทำห้างนั่งพักบนต้นไม้ใหญ่กลางป่า เนื่องจากความมืดปกคลุมพื้นป่าจึงไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ พรานคำและทองดีจึงได้นั่งล้อมวงกินข้าวที่ห่อเตรียมกันมาจากบ้าน พอกินอิ่มแล้วก็รีบทำธุระส่วนตัว จากนั้นก็พาขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าสัตว์ใหญ่ที่กำลังเดินเข้ามาบริเวณใต้โคนต้นไม้ ทองดีเลยกระซิบเรียก พรานคำจึงเตรียมตัวตั้งรับ ทันใดนั้น หมูป่าพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ พรานคำลั่นไกใส่ทันที ผ่านไปไม่กี่นาที หมูป่าที่นอนแน่นิ่งตัวนั้น มันกลับลุกขึ้นมายืนอย่างหน้าตาเฉย พรานคำแกรับรู้ได้ถึงความไม่ปกติของป่า เลยส่องไฟไปที่ตัวหมูแล้วใช้ปืนยิงซ้ำเข้าไปอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนว่าหมูป่าตัวนั้น มันจะไม่สะทกสะท้านกับกระสุนที่ยิงเข้าไปเลย พรานคำรู้ได้ในทันทีว่ามันไม่ใช่หมูป่าธรรมดาอย่างแน่นอน และเมื่อส่องไฟดูดีๆแล้วก็พบว่ามันเป็นหมูโทนที่มีเขี้ยวยาวงงซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นผีป่าผีโป่งที่จำแลงแปลงกายมาก็ได้ เพราะในป่าลึกอย่างนี้ มันมักจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ พรานคำเลยไม่รอช้า รีบใส่กระสุนลงอาคมแล้วยกปืนขึ้นประทับบ่า เหนี่ยวไกยิงลูกตะกั่วเข้าใส่หมูป่าตัวนั้นอีก รอประมาณครึ่งนาที ซึ่งก็ทำให้นอนแน่นิ่งไป แต่พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติได้เพียงชั่วอึดใจ จู่ๆมันก็มีลมพัดกันโชกเข้ามา และแล้วสายฝนก็เริ่มโปรยเม็ดลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ พรานคำเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงบอกกับทองดีไปอีกว่า มึงอยู่นิ่งๆแล้วหูปากเห็นเงียบเลยนะ ฝนได้ตกลงมาไม่ถึง5 นาทีแล้วมันก็หยุด พรานคำและทองดีนั้นนั่งรออยู่จนดึกแต่ก็ไม่มีสัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ที่จะเข้ามาแถวบริเวณต้นไม้เลยแม้แต่ตัวเดียว พรานคำและทองดีก็เลยนั่งสับผงกหลับๆตื่นๆอยู่บนห้างเพราะคิดว่ายังไงคืนนี้มันคงไม่มีตัวอะไรที่จะเข้ามาให้ยิงแล้ว เวลาผ่านไปสักพัก ทองดีก็เริ่มพูดอะไรแปลกๆออกมา พรานคำเลยรีบหันกลับมาดู เห็นทองดี กำลังจะลงจากห้างเพื่อไปหาหญิงสาวที่อยู่ด้านล่าง พรานคำจึงรีบคว้าตัวทองดีไว้ แต่ทองดีก็พยายามดิ้นจนหลุด เมื่อหญิงสาวเห็นว่า ตน โดนขัดขวาง จึงเผยให้เห็นถึงร่างที่แท้จริง นั่นคือ เสือสมิง พรานคำไม่รอช้าใส่กระสุนลงอาคมแล้วยกปืนขึ้นประทับบ่าเหนี่ยวไกยิงทันที เสือสมิงเห็นท่าไม่ดีจึงล่าถอยไปด้วยสีหน้าที่เครียดแค้น โชคดีที่พรานคำพกของขลังติดตัวไว้ตลอด นั่นคือเหรียญพญาครุฑไม่งั้นพวกเขาทั้งสอง คงไม่รอดจากเงื้อมมือของเสือสมิงนั้น แต่ที่แปลกคือหญิงสาวที่เป็นเสือสมิงนั้นสามารถควบคุมจิตใจของทองดีได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เดิมทีเสือสมิงไม่น่าจะทำแบบนั้นได้ อย่างมากก็แค่แปลงกายมาหลอกล่อเหยื่อให้ลงมาจากห้าง ในตอนเช้าพรานคำและทองดีเลยรีบลงจากห้าง เดินพ้นออกมาจากชายป่า แล้วก็รีบเดินกลับเข้าหมู่บ้านอย่างปลอดภัย